สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Weakest Link กำจัดจุดอ่อนค่ะ ในวันนี้พวกเราก็มีเหล่าครูมากมายที่ต่างรอบรู้ในเรื่องนาฏศิลป์และศิลปวิทยา แต่ในวันนี้ใครจะแกร่งที่สุด หรือใครจะอ่อนที่สุด พวกเราไปพบกับเขากันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมธินภัทร พุทธมอนเลขที่5ชั้นม.3/5
สวัสดีค่ะ ดิฉันณิชากร ธรรมวิโรจน์ศิริม3/5เลขที่23ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธิสิทธิ์จำเนียรม.3/5เลขที่4ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมินีมณีนาถเลขที่12ม3/5ครับ
โดยกติกาในการแข่งขันก็คือ พวกคุณจะต้องตอบคำถามให้ถูกต้องเพื่อสะสมเงินรางวัล 125,000 บาท ภายในเวลาที่กำหนด โดยถ้าใครคนหนึ่งตอบผิด เงินรางวัลที่คุณสะสมไว้จะถูกลบทิ้งทั้งหมด แต่ถ้าคุณพูดคำว่าเก็บ หลังจากที่ฉันเรียกชื่อของคุณ เงินรางวัลของคุณก็จะถูกสะสมเก็บไว้ในที่ปลอดภัย แต่นั่นก็หมายความว่าพวกคุณจะต้องตอบคำถามในเงินรางวัลขั้นเริ่มแรกสุด ซึ่งก็คือ 5,000 บาท ดังนั้นเราจะเริ่มจากคุณธินภัทรก่อน และเราจะเริ่มเล่นเกม The Weakest Link กำจัดจุดอ่อนค่ะ นาฏศิลป์ไทยเริ่มต้นจากยุคสมัยใดเป็นยุคแรกคะ
สมัยน่านเจ้า ซึ่งมีที่มาโดยมีนิยายเรื่องนางมโนรา เป็นนิยายของชาวไต ซึ่งเป็นกลุ่มชนน้อยของประเทศจีนตอนใต้ ในสมัยน่านเจ้าถึงสมัยธนบุรี สมัยสุโขทัย โดยนางมโนรา เพี้ยนมาจากคำว่านางมโนราของไทย
ถูกต้องค่ะ คุณณิชากรคะมโนรามีความสำคัญอย่างไร คำตอบที่ถูกต้องก็คือ มโนราเป็นการแสดงที่ให้ความบันเทิง และมีบทบาทสำคัญในการอนุรักษ์ และเผยแพร่ประเพณีท้องถิ่น ทั้งการสื่อสารเรื่องราวทางศาสนา และวัฒนธรรมของชาวน่านเจ้า ให้คงอยู่ในสังคมและสืบทอดต่อไป การแสดงมโนราจึงถือเป็นหนึ่งในมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของภาคเหนือและประเทศไทยค่ะ คุณทิติสิทธิ์คะระบำหมวกคืออะไร
เก็บ คือการแสดงในสมัยน่านเจ้าที่มีลักษณะท่าทางการรำที่อ่อนช้อย และใช้หมวกรูปทรงกรวยที่เรียกว่า นอนล้า และแต่งกายแบบอาวหยาง ตามวิถีชีวิตประจำวัน
ถูกต้องค่ะ คุณภูบดีคะระบำนกยูงคืออะไร
เป็นการแสดงในสมัยน่านเจ้า โดยเป็นศิลปะการแสดงพื้นเมืองของชาวยี่ในมณฑลยูนนาน และท่าเต้นได้ถูกพัฒนาส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น ซึ่งเลียนแบบการเคลื่อนไหวของนกยูง ใช้แสดง เพื่อบูชาศาสนาและเทศกาลสำคัญ เพื่อความเป็นสิริมงคล
ถูกต้องค่ะ รอบนี้คุณเก็บเงินกันไปได้ 12,500 บาท แต่ใครจะต้องเป็นคนออกไปเป็นคนแรก ถึงเวลาของการกำจัดจุดอ่อนค่ะ คุณชินภัทรคะ และคุณคิดว่าใครคือจุดอ่อน
ผมว่าคุณณิชากรครับ เพราะว่าเขาตอบผิดเยอะเกินไป
คุณณิชากรคะ และคุณคิดว่าใครคือจุดอ่อน
โหวตคุณภูบดีค่ะ เสียเวลาในการตอบมากค่ะ
คุณทิติสิทธิ์คะ และคุณคิดว่าใครคือจุดอ่อน
ผมคิดว่าธินภัทรครับ เขาตอบได้เยอะเกินไป ผมไม่ชอบครับ
คุณภูบดีคะ และคุณคิดว่าใครคือจุดอ่อน
คุณณิชากรครับ เพราะเขาพ่อชื่อหมี
คุณณิชากรคะ คุณคือจุดอ่อน เชิญค่ะ ในรอบนี้พวกคุณก็เหลือกัน3คน และเวลาของคุณก็ลดลง ดังนั้นเราจะเริ่มจากคนที่แกร่งที่สุด ซึ่งก็คือคุณธินภัทร และเราจะเริ่มเล่นเกม The Weakest Link กำจัดจุดอ่อนค่ะ คุณธินภัทรคะ เครื่องดนตรีในสมัยน่านเจ้าคืออะไรบ้าง
เครื่องดนตรีในสมัยน่านเจ้า มีการเจริญรุ่งเรืองแบบเป็นลำดับ ซึ่งจะมีกลอง กระจับปี่ ซอ ขลุ่ย แคน และนำเครื่องดนตรีมาเล่นรวมวงกันด้วย
ถูกต้องค่ะ คุณทิติสิทธิ์คะ สมัยน่านเจ้าคืออะไร
คือสมัยพุทธศตวรรษที่11ตั้งอยู่ในภาค ข้าม
โอเคค่ะ ค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ สมัยพุทธศตวรรษที่ 11 ที่อาณาจักรน่านเจ้าหรืออาณาจักรน่านตั้งอยู่ในภาคเหนือของประเทศไทยในปัจจุบัน มีเมืองน่านเป็นเมืองหลัก อาณาจักรนี้มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ไทย และมีบทบาทในการพัฒนาวัฒนธรรมและศิลปะท้องถิ่นด้วย เช่น การแสดงนาฏศิลป์ ศาสนา ประเพณีต่างๆ ก่อนที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรสยามในต่อมาค่ะ คุณภูบดีคะ ชาวไตคือใคร
ชาวไตคือประเทศไทยเรา แต่เป็นคนที่ไม่ได้อพยพมาจากดินแดนเดิม โดยมีวิถีชีวิตแบบชาวเหนือของไทย ประกอบอาชีพทำสวนผลไม้ และสืบเชื้อสายมาจากสมัยน่านเจ้า ซึ่งได้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมเดิมไว้ เช่นเดียวกับไทยในภาคเหนือ
ถูกต้องค่ะ หมดเวลา รอบนี้พวกคุณก็ไปกันได้ไม่ถึงไหน เก็บเงินไปได้เพียง 5,000 บาทเท่านั้นเอง ใครที่กำลังถ่วงคุณไว้ และใครกำลังทำให้คุณมีปัญหา ถึงเวลาของการกำจัดจุดอ่อนค่ะ คุณธินภัทรคะ แล้วคุณคิดว่าใครคือจุดอ่อน
ผมว่าคุณภูบดีครับ เพราะเขาตอบได้เยอะมากเกินไป
คุณทิติสิทธิ์คะ แล้วคุณคิดว่าใครคือจุดอ่อน
ผมคิดว่าคุณภูวดีครับ เพราะว่าตาที่แล้วเขาไม่พูดคำว่าเก็บตอนที่เขาตอบได้เงินเลยเสียไปครับ
คุณภูบดีคะ แล้วคุณคิดว่าใครคือจุดอ่อน
คิดว่าคุณธินภัทรครับ เพราะว่าเขาเล่นเกมไม่เป็น
ภูบดีคะ คุณคือจุดอ่อน เชิญค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่คุณธินภัทรกับคุณทิติสิทธิ์ พวกคุณมีเงินรางวัลสะสม 17,500 บาท แต่ในรอบนี้ไม่ว่าคุณจะทำเงินได้เท่าไหร่ เงินรางวัลจะถูกนำไปคูณด้วย 2 และนำไปรวมกับเงินที่คุณสะสมมาได้ทั้งหมด คนที่แกร่งที่สุดจะเป็นผู้เริ่มตอบคำถามคนแรก ซึ่งนั่นก็คือคุณธินภัทร เราจะเริ่มเล่นเกม The Weakest Link กำจัดจุดอ่อนค่ะ คุณธินภัทรคะ อาณาจักรน่านเจ้าได้รับวัฒนธรรมมาจากที่ใดบ้างคะ
ได้รับวัฒนธรรมทั้งสองกระแสหลักคือ วัฒนธรรมอินเดีย และวัฒนธรรมจงหยวนของชาวฮั่น เพราะทำการค้าระหว่างจีนตะวันตกเฉียงใต้และอินเดีย จึงได้รับวัฒนธรรมทั้งสองไว้ แล้วรวมกับวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างลงตัว
ถูกต้องค่ะ คุณทิติสิทธิ์คะ การแต่งกายของผู้หญิงในสมัยน่านเจ้ามีลักษณะอย่างไรคะ
หญิงไทยผู้ดีจะนุ่งซิ่นไหม
หมดเวลาค่ะ ที่ถูกต้องก็คือ หญิงไทยผู้ดีจะนุ่งซิ่นไหมแล้วใช้ผ้าไหมอีกผืนหนึ่งคาดเอวไว้ ผมมุ่นสูง บางทีถักเป็นเปียห้อยลงสองข้าง ใช้ต่างหูทำด้วยไข่มุก ทับทิม หรืออำพัน นิยมใช้รองเท้าฟาง และยังคงรักษาประเพณีทางการแต่งกายไว้ เช่น ไม่ใช้ฝุ่นผัดหน้า หรือเขียนคิ้ว และใช้น้ำกลั่นจากต้นหม่อนทาผมค่ะ ซึ่งนั่นก็แปลว่าคุณธินภัทรเป็นผู้ชนะสำหรับวันนี้ และได้เงินรางวัลไปทั้งหมด 27,500 บาท
เอ๊
ต้องส่วนคุณทิติสิทธิ์คุณจะไม่ได้เงินรางวัลใด ๆ เลย อย่าลืมนะคะวันนี้เป็นเพียงแค่เกม แล้วพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการ The Weakest Link กำจัดจุดอ่อน